นี่คุณผู้ชมดูก่อนนะคะนี่คือสภาพความเสียหายของบ้านเรือนของชาวบ้านในชุมชนมดตะนอยหมู่ที่ 3 และหมู่บ้านหลังเขาหมู่ที่ 5 ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังโดยทั้งสองแห่งอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชชาวบ้านอาศัยอยู่ในพื้นที่มายาวนานนะคะเดิมบ้านเรือนอยู่ห่างจากชายหาดไม่ต่ำกว่า 150 เมตรแต่นับจากสถานการณ์ภัยพิบัติคลื่นยักษ์สึนามิในปี 2547 ก็พบว่าคลื่นลมมีกำลังแรงมากขึ้นซัดบ้านเรือนจนพังเสียหายต่อเนื่องชาวบ้านก็ถอยร่นเข้าไปเรื่อยๆจนตอนนี้ไม่มีพื้นที่จะถอยแล้วนะคะชาวบ้านก็พยายามทำแนวกั้นคลื่นทั้งกั้นด้วยกระสอบทรายท่อซีเมนต์บรรจุทรายทำแนวไม้กั้นคลื่นเฉพาะชุมชนบ้านหลังเขาทางอบต.เคยก่อสร้างกำแพงกั้นคลื่นแต่ว่าตอนนี้คลื่นซัดเหลือเพียงร่องรอยเท่านั้นค่ะ ทั้งสองชุมชนมีเรือประมงเสียหายรวมทั้งหมด 18 ลำ บ้านเรือนได้รับผลกระทบจากพายุเกือบ 50 หลังคาเรือน ถูกคลื่นซัดรวม 27 หลัง ชาวบ้านทั้งสองพื้นที่ก็ร้องขอที่อยู่ใหม่ แล้วก็ร้องขอให้เร่งก่อสร้างกำแพงกันคลื่นโดยด่วนค่ะ นายอาซานคนขยันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านหลังเขาตำบลเกาะลิบงบอกนะคะว่าขณะนี้ความเสียหายของบริเวณชายหาดบ้านหลังเขาและบ้านเรือนยาวไม่ต่ำกว่า 1 กิโลเมตรค่ะย้อนไปเมื่อ 3 ปีก่อนทางจังหวัดได้มาสำรวจแล้วก็ออกแบบการก่อสร้างแล้วก็มีการทำประชาคมไปศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเรียบร้อยหมดแล้วนะคะแต่ว่าทางหน่วยงานไม่ได้ไปสำรวจพื้นที่เก็บหลักฐานกำแพงเดิมที่พังเสียหายจึงหวังว่าหลังจากนี้จะมีการเร่งก่อสร้างเพื่อรักษาพื้นที่แล้วก็ทำการช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ ขณะที่นายธีรยุทธ์นาคเกลี้ยงหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงบอกนะคะว่าสำหรับพื้นที่บ้านหลังเขาหมู่ที่ 5 ก็ได้ลงพื้นที่เก็บหลักฐานร่องรอยการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นเดิมเพื่อเสนอขออนุญาตใช้พื้นที่จากกรมอุทยานเนื่องจากพื้นที่เนี่ยอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์หมู่เกาะลิบงส่วนชุมชนบ้านมดตะนอยหมู่ที่ 3 ยังไม่เคยมีการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นมาก่อนนะคะดังนั้นในการขออนุญาตก่อสร้างก็จะต้องมีการยื่นคำขอใหม่ก็ต้องเป็นไปตามระเบียบทางราชการซึ่งก็ต้องเป็นไปตามระเบียบของกรมอุทยานการก่อสร้างต้องไม่ส่งผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยของสัตว์ด้วยนะคะนี่คือเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตรังในตอนนี้นะคะถ้าหากว่าสามารถดำเนินการช่วยเหลือได้ชาวบ้านก็บอกนะคะว่าจะได้มีที่อยู่อาศัยกันนะคะ